สิงหาคมตอนนี้หน้าฝนแต่ดูเหมือนว่าเดือนนี้ร้อนทั้งเดือน
ร้อนเดือดมากนะฮะ
ยิ่งเมื่อสักครู่ยิ่งร้อนไปใหญ่อาจารย์
โอ้โหทำไมมันมาจังหวะรายการเราเป็นรายการแรกที่จะต้องทำเรื่องพวกนี้
<laughs> คือก่อนหน้านี้อาจารย์ก็วิเคราะห์ไว้นะเป๊ะเลยอ่ะ
มีโอกาสไง
แต่มีโอกาสนั้นเป๊ะเลยนะ
โอ้โห ก็ หลายท่านบอกรอดอะแต่เรื่องแบบนี้เรา เอาแน่เอานอนไม่ได้เอาแน่เอานอนไม่ได้
แต่ถ้าฟังจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็มาชัดเจน
มาชัดเจน ว่าคุณพิชิตยังไงก็ผิดเมื่อตีความว่าคุณพิชิตผิดแล้วเนี่ย
ครับ
นายกก็ต้องไปด้วยในฐานะคนที่แต่งตั้ง นะครับ
ครับ
ก็ใช้ประมวลจริยธรรมนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผลิตขึ้นมาในรัฐธรรมนูญฉบับปี
ครับ
60นะครับ ก็เป็นไปตามคาดในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็
ครับ
แต่ก็คำตัดสินก็ออกมาค่อนข้างหมิ่นเหม่นะมัน 5-4 ถ้ามันขาด6-3
5-4 อ่ะ
7-2เนี่ยมันยังอย่างหนึ่งอันนี้ผมว่ามีคนคาใจ5-4 ก็รอรายชื่อนะครับของ
ครับ
ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่ละท่านว่าท่านลงมติไปในทิศทางไหนนะฮะ
ครับ
ก็แต่อย่างไรก็ดีนะครับก็โอ้โห
จากนี้
จากนี้ไปนะครับ
เป็นยังไงครม.อาจารย์
ครม.ต้องหลุดไปด้วยนะครับเมื่อท่านนายกหยุดหลุดครม.ก็ต้องหลุดนะครับมี รองนายกรัฐมนตรีอันดับที่1ก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยแต่ถ้าท่านไม่อยู่เนี่ยก็อาจจะต้องเป็นคุณอนุทินหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับขึ้นมารักษาการและกระบวนการต่อไปก็คือการโหวตแคนดิเดตนายกนะครับคนใหม่ซึ่งก็ยังมีอยู่6ท่านด้วยกันนะครับก็โหวตกันไปส่วนอีก
ครับ
option หนึ่งก็คือ option ของการยุบสภาซึ่งคิดว่าคงไม่ยุบสภาณตอนนี้นะครับ เป็นไปได้ยากมาก
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอาจารย์มองใคร
ผมมองอาจารย์ชัยเกษมนะผมมองอาจารย์ชัยเกษม
แต่หลายคนบอกอาจารย์ก็ยัง สุขภาพ
ล่าสุดผมได้ข่าวว่าแกตีกอล์ฟแล้วอ่ะก็แปลว่าสุขภาพคงดีขึ้นมานะครับแต่ถ้าเราพูดถึง คนที่มีศักยภาพและมีความรู้ในทางกฎหมาย <coughs> นะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ละแล้วก็ค่อนข้างเป็นที่ยอมรับเพราะว่าแกเนี่ยมาเป็นแคนดิเดต2รอบละเพราะฉะนั้นโอกาสที่อาจจะได้ท่านอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยขึ้นมานะครับก็มีโอกาสสูงที่ผมพูดว่ามีโอกาสสูงเนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่าแรงกระเพื่อมมันยังมี อย่าลืมนะที่วันก่อนผมพูดไปว่าณตอนนี้แหละ งูเนี่ยมีราคาขึ้นมาทันทีแม้มีหลายท่านโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์ผมเสียหายเลยนะ
ครับ
แต่ผมก็ต้องพูดตามที่ <coughs> ข้อมูลที่ผมได้ยินมาที่น่าเชื่อถือได้ทีนี้ วิ่งกันต่อเพราะว่าณตอนนี้นี่คือจังหวะของการที่จะต่อรองแม้เพื่อไทยจะมีสิทธิ์นะฮะได้เป็นเขาเรียกว่ายังคงเป็นแกนนำในการจัดตั้งอ่ะจะสลับขั้วอะไรคงเป็นเรื่องที่ยากอยู่แต่ว่า
ครับ ครับ
ทุกพรรคการเมืองที่ร่วมรัฐบาลอยู่ก็ต้องการต่อรอง
ครับ
นะครับมากขึ้นและจังหวะนี้ก็คือจังหวะที่ สามารถดึงสสจากพรรคที่ถูกยุบนะครับมาเพิ่มคะแนนเสียงนะครับเพื่อเพิ่มอำนาจการต่อรองได้
อืม ครับ
อันนี้เป็นความเป็นจริงทางการเมืองซึ่ง
อืม
ถ้าไม่เกิดก็ดีแต่โอกาสเป็นไปได้ไหมมันสูง
ครับ อืมอืม
นะครับ
แต่หลายคนก็มองไปถึงคุณอนุทินพลเอกประวิตรล่ะ
พลเอกประวิตรยากมากนะฮะพลเอกประวิตรเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ย
อืม
นะครับแต่ว่าก็คือต้องได้สสเยอะมากเลยนะแกต้องขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอ่ะเป็นพรรคอันดับหนึ่งซึ่งก็เป็นไปได้ยากมาก
ครับ ครับ อืม
2สวไม่มีแล้ว
อืม
ใช่ไหมฮะ กลายเป็นคุณอนุทินก็สวเลือกนายกไม่ได้แล้วอ่ะ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็
อืม
คงจะต้องเป็นการเจรจาต่อรองกัน
อืม
นะครับแต่ที่มัน เป็นเรื่องที่ต้องดูต่อไปก็คือตัวครม.เนี่ยมันจะมีการปรับสัดส่วน
ครับ
นะครับของแต่ละพรรคการเมืองซึ่งก็มาจากจำนวนของสส
อืม
หรือถ้าเขาจับมือกันแน่นบอกเอาแค่นี้แหละ314ก็ถือว่ายังแข็งแรงอยู่
ครับ
นะฮะก็ขอให้ใช้เขาเรียกว่า
อืม
โควต้าเดิม
อืม
นะครับเราก็จะเห็นครม.หน้าตาเดิม
อืม
นะครับอาจจะมีการปรับเล็กน้อยเพราะท่านนายกอดีตนายกเศรษฐาบอกว่าจะมีการปรับหลังจากที่มีการวินิจฉัย
ครับ อืม ครับ
นะครับก็คงจะมีการเพิ่มเติมขึ้นมาสำหรับบางส่วนที่ขาดไป
อืม
อาจจะเป็นโอกาสในการสลับเก้าอี้บ้างไหมนะครับทั้งหมดนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับ
ครับ
จำนวน
ครับ
สสและการต่อรองของคณะรัฐมนตรี
สมมุติมีเหตุทางการเมืองนายกรัฐมนตรีรักษาการยุบสภาได้ไหมอาจารย์
โอ้ถ้ายุบสภาเหนื่อยนะ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่ถามว่าเลือกตั้งกันมาปีหนึ่งเนี่ยหลังจากที่รอมานานนะฮะ
อืม อ่า
จะเลือกตั้งกันใหม่ในสถานการณ์ทางการเมืองที่เป็นแบบนี้ไม่เป็นคุณกับพรรคร่วมรัฐบาล
อืม เออ
พรรคร่วมรัฐบาลนี้ไม่เป็นคุณไม่ใช่เฉพาะเพื่อไทยนะ
เพราะฉะนั้นคือ อ่า
ทุกพรรคร่วมเนี่ย มีปัญหาหมด
คือถ้ามองอย่างนี้อย่างที่อาจารย์
กระแสก้าวไกลพูดตรงๆกระแสพรรคประชาชนเนี่ยมาแน่ๆ
อ่า คือกำลังจะบอกว่าถ้าอาจารย์ อธิบายอย่างนี้แสดงว่ายุบสภาเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วถ้ามัน
ผมว่าเป็นทางเลือกที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยแทบจะเป็นไปไม่ได้
แทบเป็นไปไม่ได้ด้วย อืม
นะฮะเพราะว่ามันหนึ่งคือล้า
ครับ
นะครับพี่เสกสองก็คือสถานการณ์บ้านเมืองนะครับมันมีความจำเป็นที่ต้องคิดถึงเสถียรภาพเอาไว้
อืม อืม ครับ
นะเพราะอย่าลืมมันไม่ใช่เรื่องแค่การเมืองอย่างเดียวอะ
อืม
จังหวะนี้คือจังหวะที่ประเทศไทยโดนปัญหาเสถียรภาพ2 สัปดาห์
เออ อืม
ติดต่อกัน
ครับ
การที่ยืนชิดๆกันไว้แล้วเดินหน้าต่อให้เร็วที่สุดเนี่ยมันก็คือการสร้างความมั่นใจไม่งั้นงานที่ทำมา10
อืม อืม
กว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ถือว่าเสียหายเลยนะ
อืม10 กว่าเดือนที่คุณเศรษฐาไปเดินสายต่างประเทศเนี่ย
ก็เรื่องของการนำเม็ดเงินการลงทุนเข้ามาเราต้องยอมรับว่านี่เป็นผลงานที่โดดเด่น
อืม ครับ
ที่สุด
อืม
นะครับของคุณเศรษฐา
อืม
ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราต้องการ
อืม
นะครับแต่มันก็ยังมีปัญหาอื่นๆอีกเยอะนะครับที่จะต้องรอการแก้ไขนะฮะ
อืม อืม ดูเหมือนว่าหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใยรัฐบาลเพราะว่าอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวต่อเศรษฐกิจก็เป็นแบบนี้แล้วมาเจอแบบนี้อีก
โอ้โหหุ้นร่วงเลย
เมื่อสักครู่อะระเนระนาดเหมือนกัน
นะ ระเนระนาดเลยนะฮะก็เดี๋ยวคุณเศรษฐาเดี๋ยวคงจะมีการ
อืม แถลง
แถลงนะครับ
ครับ
พี่อ้วนก็ไม่อยู่เลย
อ่ะ
เดี๋ยวพี่อ้วนต้องบินกลับหรือเปล่าเครื่องบินต้องบินกลับหรือเปล่า
ไปคาซัก เออ คือถ้าหลายคนมองการเมืองตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วมาสัปดาห์นี้เนี่ย หลายคนก็ยังมองว่าประเทศไทยเกิดอะไรขึ้น
ประเทศไทยเกิดอะไรขึ้นคือผลผลิตที่เราเรียกว่าผลไม้พิษของการรัฐประหารเนี่ยยังไม่หมดไป
อืม
ยังคงมีอยู่
อืม
นะครับ ผมถามว่า โดยหลักคิดโดยทั่วไปอ่ะนายกรัฐมนตรีของประเทศใดประเทศหนึ่งหลุด
ครับ อืม
ด้วยการแต่งตั้งรัฐมนตรีท่านหนึ่ง
เออ
นะครับ ที่พอถูก ว่าเนี่ยแกก็ลาออกเลยเนี่ยนะฮะ
อืม
ยังไม่ทันมีความเสียหายเลยแต่สามารถที่จะหลุดได้
เออ
ด้วยสิ่งที่เราเรียกว่าจริยธรรม
เออ
Code of Conduct เนี่ยนะฮะซึ่งโอ้โหผมฟังศาลค่ะอธิบายเนี่ยขอโทษนะครับคุณไปวัดกันจริงๆผมเกรงว่าจะหลุดไปขึ้นสภานะครับ
คำนี้แบบ นะ มีอยู่คำหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมมีความรู้สึกว่า มันเป็น ดาบสองคมเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นดาบที่ใหญ่มาก
อืม
ที่มันให้กับพูดตรงๆก็คือคนที่เป็นผลผลิต
อืม
นะฮะของตัวรัฐธรรมนูญฉบับปี 60 ที่มีอำนาจ
ครับ
มากกว่าตัวแทนของคำว่าประชาชน
ครับ
ผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน ค่อนข้างรุนแรงนะฮะแล้วก็อันนี้บางคนเขียนเลยว่าแบบแม่ตัดสินกันแบบไม่คิดถึงเสถียรภาพเลย
ครับ เออ คือถ้าพูดถึงคำว่าจริยธรรมมันก็กว้างเหมือนกันนะอะไรอ่ะเราตีกันความกัน
มันกว้างมาก ใช่ไหม ก็ซึ่งศาลตีความว่าแม้จะไม่ผิดกฎหมายนะ
อืม
แต่เป็นที่ประจักษ์ว่าคนนี้เคยโดนแบบนี้ก็ถือว่าผิดจริยธรรมแล้วอะ
เออ
ตายเลยทีเนี้ยงั้นก็แปลว่าคนที่อาจจะเคยโดนคดีอะไรก็แล้วแต่เมื่อหลายสิบปีก่อน
อืม
แม้จะตามกฎหมายหลุดพ้นไอ้ก็เรียกว่าอะไรนะระยะเวลาของอายุความแล้วเนี่ยแต่ถ้าสังคมไม่โอเคก็ไม่โอเคนะครับ
อืม อืม
<laughs> มันกลายเป็นว่าคุณสามารถพูดตรงๆนะใช้อะไรก็ได้
ครับ ครับ
อะในการที่จะหยิบขึ้นมาแล้วก็เข้าไปในกรอบของตัวจริยธรรม
อืม อืมถ้าพูดถึงจริยธรรมขออนุญาตศาลที่เคารพไม่ได้ตำหนิศาลหรือไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าเรากำลังพูดถึง
ถูกไหม
จริยธรรม ถ้าสมมติตีความกันแบบนี้ต่อไปคนที่จะเข้าสู่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องมีพรบล้างมลทินไหมอ่ะ
โอ้ไม่แน่ใจอะ ไม่แน่ใจแต่จริยธรรมผมคิดว่าเป็นสิ่งที่มันจะต้องรอในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญอะ
โอ้โห เหนื่อยเลยนะอาจารย์ถ้าเป็นแบบนี้
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลยฮะอย่างนี้คือมันเป็นดาบที่ใช้ฟาดฟันกันได้ไปเรื่อยอะ
อืม อืม ครับ
ถูกไหมฮะแล้วก็
อืม
มันกระทบเสถียรภาพพอสมควรอ่ะถ้าคุณพิชิตสร้างความเสียหายอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะผมยังรับได้นะ
อ่า
แต่คุณพิชิตจะไม่ทันทำอะไรเลยนะคุณพิชิตมาถึงปั๊บโดนวิพากษ์วิจารณ์ใช่ไหม
<laughs> เออ
มีคนไปยื่นปั๊บคุณพิชิตออกเลย
เออ
ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ คำอธิบายของทางเลขาใช่ไหมครับของ
อืม
เลขาธิการนายกที่ไปเนี่ย
ครับ
นะฮะก็บอกว่าทำตามกระบวนการที่ใช้ในการตรวจสอบนักการเมืองที่เข้าสู่อำนาจทุกท่าน
อืม ครับ
ก็ผ่านมีคำวินิจฉัยจากกฤษฎีกาด้วย
อืม
ซึ่งศาลแทบจะบอกว่า ไม่ดู
อืม
<laughs> นะ